ในสำนักอุทกดาบส 278 ภิกษุทั้งหลาย เรานั้นแสวงหาว่าอะไรเป็นกุศล ขณะที่แสวงหาทางอันประเสริฐคือความสงบซึ่งไม่มีทางอื่นยิ่งกว่า ได้เข้าไปหาอุทกดาบส รามบุตรแล้วกล่าวว่า ท่านรามะ ข้าพเจ้าปรารถนาจะประพฤติพรหมจรรย์ในธรรมวินัยนี้ เมื่อเรากล่าวอย่างนี้ อุทกดาบสรามบุตรจึงกล่าวกับเราว่า เชิญท่านอยู่ก่อนธรรมนี้จะเป็นเช่นเดียวกับธรรมที่วิญญูชนจะพึงทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ตามแบบอาจารย์ของตนเข้าถึงอยู่ในเวลาไม่นาน จากนั้นไม่นาน เราก็จะเรียนรู้ธรรมนั้นได้อย่างรวดเร็ว ชั่วขณะปิดปากจบเจรจาปราศัยเท่านั้น ก็กล่าวยานวาทะ และเถรวาทะได้ ทั้งเราและผู้อื่นก็ทราบชัด ว่าเรารู้เราเห็น เราคิดว่า อุทกดาบสรามบุตรประกาศธรรมนี้ด้วยเหตุเพียงความเชื่ออย่างเดียวว่า เราทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ ก็หาไม่ได้ แต่อุทกดาบสรามบุตรก็ยังรู้เห็นธรรมนี้ด้วยอย่างแน่นอน จากนั้นจึงเข้าไปหาอุทกดาบสรามบุตรแล้วถามว่า ท่านรามะ ท่านประกาศว่า ข้าพเจ้าทำให้แจ้งธรรมนี้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ ด้วยเหตุเพียงเท่าไร เมื่อเราถามอย่างนี้ อุทกดาบสรามบุตรจึงประกาศเนวสัญญานาสัญญายตนะ สมบัติแก่เรา เราจึงคิดว่า มิใช่แต่อุทกดาบสรามบุตรเท่านั้นที่มีศรัทธา แม้เราก็มีศรัทธามิใช่แต่อุทกดาบสรามบุตรเท่านั้นที่มีวิริยะ แม้เราก็มีวิริยะ มิใช่แต่อุทกดาบสรามบุตรเท่านั้นที่มีสติ แม้เราก็มีสติ มิใช่แต่อุทกดาบสรามบุตรเท่านั้น มีสมาธิ แม้เราก็มีสมาธิ มิใช่แต่อุทกดาบสรามบุตรเท่านั้นที่มีปัญญา แม้เราก็มีปัญญา ทางที่ดีเราควรเริ่มบำเพ็ญเพียรเพื่อทำให้แจ้งธรรมที่อุทกดาบสรามบุตรประกาศว่า ข้าพเจ้าทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ จากนั้นไม่นาน เราก็ได้ทำให้แจ้งธรรมนั้นด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ จากนั้นเราก็เข้าไปหาอุทกดาบสรามบุตรแล้วถามว่า ท่านรามะท่านประกาศว่าข้าพเจ้าทำให้แจ้งธรรมนี้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้หรือ อุทกดาบสรามบุตรตอบว่า ท่านผู้มีอายุข้าพเจ้าประกาศว่า ข้าพเจ้าทำให้แจ้งธรรมนั้นด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แล เราจึงกล่าวว่า แม้ข้าพเจ้าก็ทำให้แจ้งธรรมนี้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ อุทกดาบสรามบุตรกล่าวว่า ท่านผู้มีอายุ เป็นลาภของพวกข้าพเจ้า พวกข้าพเจ้าได้ดีแล้วที่ได้พบเพื่อนพรหมจารีเช่นท่าน เพราะข้าพเจ้า รามะประกาศว่า ข้าพเจ้าทำให้แจ้งธรรมใดด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ ท่านก็ทำให้แจ้งธรรมนั้นด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ ท่านทำให้แจ้งธรรมใดด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ รามะก็ประกาศว่า ข้าพเจ้าทำให้แจ้งธรรมนั้น รามะทราบธรรมใด ท่านก็ทราบธรรมนั้น ท่านทราบธรรมใดรามะก็ทราบธรรมนั้น เป็นอันว่ารามะเป็นเช่นใด ท่านก็เป็นเช่นนั้น ท่านเป็นเช่นใด รามะก็เป็นเช่นนั้น มาเถิดบัดนี้ท่านจงบริหารคณะนี้ ภิกษุทั้งหลาย อุทกดาบสรามบุตร ทั้งที่เป็นเพื่อนพรหมจารีของเรา ก็ยกย่องเราไว้ในฐานะอาจารย์ และบูชาเราด้วยการบูชาอย่างยิ่ง ด้วยประการอย่างยิ่ง แต่เราคิดว่าธรรมนี้ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับ เพื่อสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ และเพื่อนิพพาน เป็นไปเพียงเข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติเท่านั้น เราไม่พอใจ เบื่อหน่ายธรรมนั้นจึงลาจากไป